Auto Review โดยไม่มีหัวข้อย่อยหรือคั่น ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โลกการป้องกันภัยทางอากาศได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ประเทศไทยเองก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างศักยภาพทางทหาร และหนึ่งในหัวข้อที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงนี้ก็คือการจัดหาเครื่องบิน Gripen GlobalEye ซึ่งเป็นระบบอากาศยานที่ผสมผสานความสามารถของเครื่องบินรบชั้นนำเข้ากับระบบการตรวจจับและควบคุมทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุด หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินลำนี้มีดีอย่างไร ทำไมประเทศไทยถึงให้ความสนใจและที่สำคัญคือประสิทธิภาพรวมถึงราคาของมันเมื่อเทียบกับสิ่งที่เรามีอยู่เดิมจะคุ้มค่าหรือไม่ วันนี้ Auto Review จะพาทุกท่านเจาะลึกกันอย่างละเอียดก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะว่า Gripen เองเป็นเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงที่ออกแบบโดย Saab ของสวีเดนซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับโลกอยู่แล้ว จุดเด่นของ Gripen คือความคล่องตัวความประหยัดและความสามารถในการอัปเกรดที่ยืดหยุ่นทำให้หลายประเทศเลือกใช้ส่วน GlobalEye นั้นคือระบบ เอ อี ดับเบิลยู และ C หรือ Airborne Early Warning and Control ซึ่งถูกติดตั้งบนแพลตฟอร์มเครื่องบินพาณิชย์ขนาดกลาง โดยหน้าที่หลักคือการทำงานเป็นดวงตาในอากาศ คอยตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศทางทะเลและทางบกได้ในระยะไกลมากด้วยการนำทั้งสองสิ่งมารวมกัน Gripen GlobalEye จึงกลายเป็นแพ็กเกจที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทย การมี Gripen รุ่นปัจจุบันก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ เพราะทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีเครื่องบินรบสมรรถนะสูงอยู่ในมือ แต่เมื่อเวลาผ่านไประบบและเทคโนโลยีของเครื่องบินรุ่นเก่าเริ่มมีข้อจำกัด จึงเกิดความคิดที่จะเพิ่มศักยภาพด้วยรุ่นใหม่และระบบตรวจการ GlobalEye เข้ามาเสริมจุดแข็งหลักของ GlobalEye อยู่ที่เรดาร์ เอ อาร์ ไอ อี อาร์ ที่ติดตั้งบนเครื่องบิน Global หกพัน ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร และสามารถทำงานหลายภารกิจพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังการบินของเครื่องบินรบ การติดตามเรือรบ การตรวจสอบยานพาหนะบนบก หรือแม้แต่การค้นหาภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ในภูมิประเทศซับซ้อนเมื่อมองจากมุมมองของกองทัพ การมีระบบ GlobalEye เข้ามาจะทำให้ Gripen ที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในแนวหน้าได้รับข้อมูลแบบเรียลไทม์ ทำให้การตัดสินใจมีความแม่นยำขึ้น การป้องกันประเทศจึงครอบคลุมมากกว่าเดิม และยังช่วยเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบป้องกันภัยอื่น ๆ ที่ประเทศไทยมีอยู่แล้ว เช่นระบบป้องกันทางอากาศภาคพื้นหรือเรือรบที่ประจำการในอ่าวไทยในด้านสมรรถนะ Gripen รุ่นใหม่ที่เข้ามาพร้อม GlobalEye ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ระบบอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัยขึ้น ตัวเครื่องสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบไกล ขีปนาวุธโจมตีเรือไปจนถึงอาวุธนำวิถีแม่นยำสูงจุดเด่นอีกอย่างคือระบบ Data Link ที่ทำให้ Gripen ทุกลำสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้อย่างต่อเนื่อง พูดง่ายๆ คือไม่ใช่เพียงเครื่องบินหนึ่งลำที่เก่ง แต่เป็นการสร้างเครือข่ายการรบที่ทรงพลังสำหรับประสิทธิภาพของ GlobalEye ที่มาคู่กันนั้นถือเป็น game changer อย่างแท้จริง เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินตรวจการ แต่ยังสามารถทำหน้าที่สอดแนมและควบคุมปฏิบัติการทั้งหมดจากบนอากาศได้ทันที ตัวเรดาร์สามารถทำงานได้ทั้งบนท้องฟ้า ผิวน้ำและพื้นดินครอบคลุมในรัศมีมหาศาลทำให้กองทัพสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่ภัยจะมาถึงถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่ประเทศไทยมีอยู่เดิม เช่น Gripen รุ่นก่อนหน้าและระบบตรวจการจากภาคพื้น ข้อจำกัดคือการมองเห็นในระยะไกลและการตรวจจับเป้าหมายที่มีความเร็วสูงหรือหลบซ่อน GlobalEye จึงเข้ามาเติมเต็มจุดอ่อนเหล่านี้ทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวสู่ระดับใหม่ที่มีทั้งกำลังรบและกำลังเฝ้าระวังในเวลาเดียวกันในแง่ขององค์การใช้งานจริง Gripen และ GlobalEye ยังมีข้อดีในเรื่องการบำรุงรักษาและความประหยัด เมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหญ่ของประเทศมหาอำนาจ การใช้ทรัพยากรน้อยกว่าแต่ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียง ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยที่ต้องการสมดุลระหว่างศักยภาพการป้องกันประเทศกับงบประมาณที่มีจำกัดมาถึงประเด็นสำคัญคือเรื่องราคา Gripen รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับ GlobalEye ในตลาดโลกปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีการประเมินว่าราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และแพ็กเกจที่เลือกส่วน GlobalEye ในฐานะเครื่องบิน เอ อี ดับเบิลยู และ ซี ราคาจะสูงกว่าโดยคาดการณ์อยู่ที่ราว สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำ รวมถึงค่าอุปกรณ์สนับสนุนและระบบควบคุมข้อมูล หากประเทศไทยจะจัดหาชุดสมบูรณ์ที่ประกอบด้วย Gripen หลายลำและ GlobalEye อย่างน้อยหนึ่งลำงบประมาณจะอยู่ในระดับหลายหมื่นล้านบาท แต่เมื่อพิจารณาถึงความคุ้มค่าในแง่การป้องกันประเทศและการยกระดับศักยภาพในภูมิภาคถือว่ามีเหตุผลอย่างมากในเวทีอาเซียน การมี Gripen GlobalEye จะทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านระบบเฝ้าระวังและการป้องกันภัยทางอากาศทันที เพราะในภูมิภาคยังมีไม่กี่ประเทศที่ครอบครองระบบล้ำสมัยเช่นนี้ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและเป็นสัญญาณให้ประเทศรอบข้างรู้ว่าประเทศไทยมีขีดความสามารถที่จะดูแลอธิปไตยของตนเองในมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์ Gripen GlobalEye จึงไม่ใช่เพียงแค่การซื้อเครื่องบินใหม่ แต่เป็นการลงทุนในระบบนิเวศขององค์การป้องกันประเทศที่ยั่งยืนในระยะยาว เพราะนอกจากประสิทธิภาพด้านการรบแล้ว ยังสร้างโอกาสให้ไทยได้พัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยี ฝึกนักบินฝึกเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงและเชื่อมโยงการทำงานร่วมกับประเทศพันธมิตรที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกันเมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของ Gripen รุ่นใหม่ความล้ำสมัยของ GlobalEye ความสามารถในการบูรณาการเข้ากับระบบที่มีอยู่เดิม รวมไปถึงผลลัพธ์เชิงยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาค จะเห็นได้ชัดว่าโครงการนี้มีความสำคัญและน่าติดตามอย่างยิ่ง แม้ต้นทุนจะสูงแต่ผลตอบแทนในแง่ความมั่นคงและการสร้างความมั่นใจระดับประเทศถือว่าคุ้มค่าอย่างมากท้ายที่สุด สิ่งที่ประชาชนอยากรู้คือประสิทธิภาพที่เหนือกว่าของ Gripen GlobalEye จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้จริงในการปฏิบัติการหรือไม่ ซึ่งก็คงต้องติดตามกันต่อไปในอนาคต แต่จากข้อมูลและการประเมินณตอนนี้สามารถพูดได้เต็มปากว่า Gripen GlobalEye คือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศนี่คือการรีวิวแบบเจาะลึกจาก Auto Review ที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัยที่สุด และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เพราะเราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวและอัปเดตข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับ Gripen GlobalEye รวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นอื่นๆที่น่าสนใจเพื่อให้ทุกท่านได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัยอยู่เสมอ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา แล้วพบกันอีกครั้งครับ